I know that this road has been very hard. And yet here you are, building this magnificent family.
ในที่สุดก็มาแล้วนะครับกับตัวอย่าง Fast and Furious สิบ ที่รอคอย หลายๆ คนคงจะได้เห็นกันไปแล้วนะครับกับตัวอย่าง เอฟ สิบ ที่ถ้าหากจะให้เทียบกับครั้งแรกที่ได้เห็นตัวอย่าง เอฟ เก้า บอกได้เลยครับว่าภาค สิบ นี้โคตรน่าดูกว่าเยอะ ขอย้อนกลับไปพูดถึงอารมณ์ตอนที่เราได้เห็นตัวอย่าง Fast เก้า นะครับ กับตัวอย่างนั้นพวกเราไม่ได้โฟกัสกับแอคชั่นเท่าที่ควรครับ เพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วครับว่าจะได้รับความมันระดับไหนจากหนังตระกูล Fast ในตัวอย่างภาค เก้า นั้นเราเลยให้ความสนใจกับคำถามและข้อสงสัยที่เกิดขึ้นกับตัวละครในเรื่องมากกว่าครับ ซึ่งพอมาถึงในภาคนี้นี่ Fast and Furious เร็วแรงทะลุนรก สิบ นั้นไม่ได้มีปริศนาอะไรให้เราต้องได้ขบคิดแล้วครับ จากที่ได้เห็นตัวอย่างรู้สึกว่าตัวหนังได้ผูกเรื่องราวอุปสรรคใหม่ให้กับทีมซิ่งสั่งตายกู้โลก ที่ผมดูว่าครั้งนี้มันไม่ได้ดูโอเวอร์เหมือนในภาค เก้า นะครับ มันดูเป็นเรื่องราวของความแค้นส่วนตัวเสียมากกว่า โทนของเรื่องเลยให้ความรู้สึกถึงการต่อสู้กันระหว่างคนสองกลุ่ม แต่ก็แน่นอนครับ มันต้องมีการแอบพ่วงการช่วยโลกแบบฮีโร่เข้ามาด้วย ตรีมแบบครอบครัวมาเต็มเลยครับในครั้งนี้ ทั้งของฝ่ายร้ายที่ต้องการแก้แค้นให้ครอบครัวและฝั่งโดมินิก ทอเรโตที่ต้องการปกป้องคนที่ตัวเองรัก ในตัวอย่างนี้สิ่งหนึ่งที่นอกเหนือจากแอคชั่นในตัวแล้วความเซอร์ไพรส์ที่ผมได้เห็นก็คือเราได้เห็นตัวละครที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นกลับมาในภาคนี้ด้วยครับ ทั้งเจคอบ ชอ ในส่วนของเจคอบนั้นก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ชัวร์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่าเขาจะได้มาโผล่ในภาค สิบ ส่วนเดกาดชอนั้นไม่ได้มีความคิดอยู่ในหัวเลยครับว่าเขาจะโผล่มา ซึ่งเอาจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ตามข่าวของ Fast สิบ นะครับ เลยกลายเป็นว่าการได้เห็น สอง ตัวละครนี้มันเป็นความเซอร์ไพรส์หนึ่งในการได้ดูตัวอย่างนี้ครับ ส่วนตัวละครอื่นๆก็กลับมากันครบครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นและสังเกตกันไปแล้วนะครับ คงไม่ต้องได้ไล่ชื่อไล่คาแรคเตอร์กันมาก ในตัวอย่างนี้มีซีนที่ผมสนใจอยู่ไม่กี่ซีนครับ ก็คือซีนนี้ครับ ซีนที่ตัวละครร้ายระเบิดรถคันนี้ครับ ผมสงสัยจริงๆครับว่าคนที่อยู่ในรถคันนี้น่าจะเป็นฮอป คุณสงสัยแบบเดียวกันกับผมไหมครับ สิ่งที่พอจะทำให้ความคิดนี้มีน้ำหนักก็คือการได้เห็นชอโผล่มาในภาคนี้ด้วยครับ แล้วฮอปจะตายไหมในภาคนี้ไม่ตายหรอกครับ น่าจะเป็นการเบรกตัวละครตัวนี้ไว้ไม่ให้โผล่มาในภาคนี้หรือแม้กระทั่งภาค สิบเอ็ด แต่กับโครงการหนัง Hobbs and Shaw สอง ก็ยังมีโครงการอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เรายังได้เห็นฮอปในแฟรนไชส์นี้อีกแน่นอนครับ อีกซีนหนึ่งที่ผมชอบในตัวอย่างนี้ก็ซีนนี้ครับ ซีนการร่วมเฟรมของฮานกับเด็กขาดชอ ดูท่าแล้วสองคนนี้คงจะเคลียร์ใจกันได้แล้วนะครับ ก็เรื่องเก่าที่น้องชายของเด็กขาดชอทำให้เมียของฮานเกือบตายไงครับ ทำไมผมถึงใช้คำว่าเกือบตาย ก่อนหน้านี้เราเคยสงสัยกันใช่ไหมครับ ตอนที่เราได้เห็นฮานกลับมาในภาค เก้า แล้วเราก็รู้กันอยู่แล้วล่ะครับว่าเด็กกาดชอก็กลายมาเป็นพวกเดียวกันกับดอมแล้ว แล้วถ้าสองคนนี้มาเจอกันเขาจะเคลียร์กันยังไง เพราะในตอนนั้นเราก็รู้กันอยู่แล้วล่ะครับว่าจีเซลตายในเหตุการณ์โอเว่นชอภาคที่ หก ซีนนี้บอกอะไรกับเราครับ ซีนนี้อาจจะกำลังบอกใบ้เราก็ได้ครับว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นจีเซลกลับมาในแฟรนไชส์นี้อีกครั้งแน่นอนครับ ครับ และนั่นคือสิ่งที่ผมได้เห็นแล้วรู้สึกต่อการได้เห็นได้ชมตัวอย่าง Fast and Furious สิบ การพูดถึงตัวอย่างในคลิปนี้มันดูสรุปอย่างรวดเร็วไปหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งได้ดูตัวอย่างไปเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองครับ แล้วก็เห็นว่าตัวอย่างมันทั้งมันและก็น่าสนใจดีก็เลยลัดคิวทำคลิปออกมาคุยกันก่อนเลยครับ ส่วนการวิเคราะห์ตัวอย่างอย่างละเอียดนั้นรออีกไม่นานครับผม ครับ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆอีกครั้งก็คือ นับจากภาค เจ็ดถึงเก้า ในภาคนี้ภาคที่ สิบ ดูเหมือนว่ามันจะมีความสมเหตุสมผลในความเป็นหนังแอคชั่นมากที่สุดแล้วครับ ถึงแม้ว่าตัวหนังจะไม่ได้ทิ้งลายเซ็นความแหกกฎฟิสิกส์ แต่มันก็ดูพอดีในตัวของมันเอามากๆเลยนะครับ ก็คอยนับวันรอกันนะครับกับ Fast and Furious สิบ เร็วแรงทะลุนรก สิบ สิบแปด พฤษภาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
The Final Cut ช่องคอนเทนต์หนังสุดมันที่คอวยคิดวิเคราะห์และแยกแยะแต่คอนเทนต์หนังดีๆมาให้คุณ อย่าลืมทุกเรื่องหนังที่ดีที่สุดที่ The Final Cut Channel.